สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีในการลงขายสินค้าใน Facebook Marketplace ค่ะทุกคนโดยต้องบอกเลยนะคะว่าในตัว Facebook Marketplace นะคะเป็นแหล่งนะคะให้เราเนี่ยสามารถลงขายสินค้าได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้านะคะยานพาหนะรถยนต์ต่างๆนะคะหรือว่าห้องเช่าห้องปล่อยเช่าบ้านขายอะไรต่างๆนะคะก็สามารถมาลงได้ใน Facebook Marketplace ค่ะโดยต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหารายได้เสริมได้ดีมากๆหรือว่าใครที่ประกอบธุรกิจอยู่แล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขายสินค้าของเราเลยค่ะโดยขั้นตอนในการลงนะคะจะต้องทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้พลอยมาบอกกันแบบละเอียดเลยแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าตอนนี้นะคะใครอยากที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคนก็เข้าตัว Facebook กันได้เลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆก็ถ้าใครนะคะเข้าตัว Facebook แล้วนะคะอย่างพลอยเองก็จะอยู่ที่หน้า Facebook แล้วเนาะทีนี้นะคะเขาจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะทุกคนที่ชื่อว่า Marketplace ค่ะให้เราเนี่ยกดตัวเครื่องมือตัวนี้เข้าไปได้เลยโดยในนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเองนะคะก็สามารถเข้ามาดูสินค้าหรือว่าเลือกซื้อสินค้าในนี้ได้ค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะเราจะมาเป็นคนขายสินค้ากันค่ะทุกคนโดยขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าขายได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาเนี่ยก็จะมีเครื่องมือนะคะมาว่าเราเนี่ยต้องการสร้างรายการสินค้าไหมนะคะเราก็กดที่คำว่าสร้างรายการสินค้าตัวฟ้าๆไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะสอบถามค่ะว่ารายการสินค้าของเราเนี่ยเป็นอะไรนะคะเป็นสินค้านะคะยานพาหนะหรือว่าบ้านสำหรับขายหรือเช่าค่ะทุกคนซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะมีสินค้าในมือเป็นอะไรก็สามารถมาลงโพสต์ลงขายในนี้กันได้เลยค่ะโดยวันนี้นะคะพลอยจะลงเป็นลักษณะของสินค้าค่ะก็กดที่ตัวสินค้าไปได้เลยหลังจากนั้นนะคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการเพิ่มรูปภาพค่ะทุกคนก็กดนะคะเพิ่มรูปภาพไปได้เลยโดยเพื่อนๆนะคะก็หารูปภาพนะคะที่เราต้องการมาลงขายค่ะโดยของพลอยนะคะจะเป็นลักษณะของเสื้อแจ็คเก็ตนะคะพลอยก็เลือกรูปภาพไปได้เลยซึ่งสามารถนะคะลงรูปได้ถึง10รูปเลยนะคะแต่ของพลอยเนี่ยจะลงแค่ประมาณสัก4รูปนะคะทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะเราสามารถตั้งชื่อสินค้าของเราได้เลยค่ะอันนี้นะคะก็สินค้าของเพื่อนๆเป็นอะไรนะคะก็ตั้งชื่อไปได้เลยของพลอยนะคะพลอยก็จะตั้งว่าแจ็คเก็ตนะคะเสื้อแจ็คเก็ตภาษาไทยด้วยนะคะแบบนี้นั่นเองนะคะต่อมานะคะเขาจะให้เราใส่ราคาค่ะว่าโอเคเราตั้งราคาสินค้าตัวนี้นะคะอยู่ที่เท่าไหร่ของพลอยนะคะอยู่ที่ตัวละ590ค่ะแล้วก็หมวดหมู่นะคะก็สามารถเลือกได้ค่ะทุกคนแต่ว่าพอเราพิมพ์ชื่อค่ะแล้วเขานะคะก็จะทำการโคหรือว่าลิงก์ให้เลยนะของพลอยนะคะก็จะได้มาแล้วนะคะเป็นเสื้อโค้ทแล้วก็แจ็คเก็ตผู้ชายค่ะสภาพนะคะเป็นแบบไหนค่ะทุกคนใหม่เลยนะคะสินค้ามือสองหรือว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนนะอันนี้เราก็ใส่ไปของพลอยเป็น สถานะแบบของใหม่นะคะทุกคนนะแล้วก็คำอธิบายค่ะทุกคนอย่างเสื้อแจ็คเก็ตของพลอยนะคะพลอยก็อาจจะอธิบายว่าโอเคเรานะเป็นเสื้อแบบผ้าไมโครอย่างดีนะคะเป็นเกรดผ้าที่ดีมากนะคะใส่แล้วนุ่มสบายอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นคำอธิบายสินค้าค่ะอย่างของเพื่อนๆเนี่ยคำอธิบายสินค้าเป็นยังไงเราก็อธิบายไปได้เลยนะคะหลังจากที่เรานะคะอธิบายเสร็จนะคะก็สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะเป็นสินค้าที่แบบอยากให้คนมาที่คาเฟ่เรานะคะก็ใส่ตำแหน่งได้นะคะทุกคนนะแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะใครมีนะคะก็ใส่รายละเอียดไปเลยนะอย่างรูปแบบนะคะของพลอยเนี่ยก็จะมีสีนะคะเสื้อมีแบรนด์หรือเปล่านะคะก็ใส่ข้อมูลลงไปนะคะแล้วก็ตัวเลือกการแสดงรายการสินค้านะคะทุกคนนะเราก็เลือกข้อมูลนะคะไปให้ครบถ้วนค่ะหลังจากที่เรานะคะใส่ข้อมูลทั้งหมดครบถ้วนแล้วนะคะเพื่อนๆก็กดที่คำว่าเผยแพร่ด้านบนได้เลยค่ะสมมตินะคะอันนี้เนี่ยพลอยกดเผยแพร่ไปเลยแล้วกันนะคะทุกคนนะเพื่อที่จะมีตัวอย่างนะคะให้เพื่อนๆดูด้วยว่าพอเรากดเผยแพร่ไปแล้วนะคะลักษณะจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะพลอยก็ได้ลงไปแล้วนะคะแล้วก็สถานะเนี่ยก็จะขึ้นว่ากำลังมีการซื้อขายนะคะแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะทุกคนว่าโอเคโพสต์ของเรานะคะเป็นแบบไหนยังไงนะคะเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้เลยนี่นะคะเท่านี้นะคะเคสของพลอยเนี่ยก็จะมีการลงประกาศไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนว่าโอเคพลอยมีการลงรูปนะคะการขายสินค้าไปแล้วนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเวลาที่มีคนมาสนใจค่ะเขาก็อาจจะมาคอมเมนต์อะไรนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยในตัว Marketplace ได้เลยนั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจอยู่นะคะขายสินค้าอยู่ก็มาลงขายสินค้ากันได้หรือว่าถ้าใครนะคะเป็นในส่วนของนายหน้าต่างๆนะคะก็สามารถนะคะที่จะนำมาลงแล้วก็แปะลิงก์ต่างๆกันได้นั่นเองค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีการหารายได้เสริมอีกหนึ่งอย่างนะคะมาฝากกันนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย